มาเอามาหยอกกันมาในเวลาหยอกกันแล้วเร็วๆโอ้เร็วๆอาบน้ำมาไหมเร็วๆจะอาบน้ำมาขาวใสเลยมื้อนี่มาหยอกกันเร็วๆมาหยอกกันเร็วๆจะเวลาหยอกละเล่นด้วยครัวเล่นด้วย สนใจครัวหน่อยค่ะ ขอสนใจครัวหน่อยครัวขอเล่นกับพี่ๆหน่อยค่ะ
อย่าไปเล่นกับเขาเลยลูก ขนาดเดี๋ยวเองพ่อมันจะไม่ให้เล่นด้วยเลย
มาหยอกกันอึ๊บเขาครัวขอเล่นด้วยหน่อยค่ะ พี่ขาขอร่วมวงด้วยหน่อยค่ะทำไมเขาไม่ให้ร่วมวงด้วยอ่ะ ขอเล่นด้วยหน่อยสิยายเดี๋ยวพี่ไม่จะตามหนู ไล่ให้ท่านไล่ให้ท่านอยากเล่นน้ำมันก็ต้องไล่ให้ท่าน มา กูเปิดก้อนกระจันยับมึงกูจะเล่นกับเมียกูโดนๆเทียเมียกูหยอกทำไมพี่เขาไม่เล่นด้วยอ่ะ ไม่เป็นไรตามง้อดีกว่า เล่นด้วยหน่อยค่ะ เล่นด้วยหน่อยค่ะ
ผมผมเออผมก็อยากเล่นด้วยอะครับพ่อเล่นด้วยหน่อยครับ
น้ำให้ท่านน้ำให้ท่านน้ำกูให้ท่าน ลบน้ำให้ท่านน้ำให้ท่านน้ำให้ท่านอืมอย่าเลียนเลี้ยวไหลไหมล่ะอืมโอ๊ยเล่นด้วยหน่อยค่ะ เบิ่ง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 อย่าขาบหูน้ำให้ท่านมันนี่สิแลนแล้วน้ำให้ท่านสิแลนแล้วจังหน่อยโอ๊ยอย่าขาบคออย่าขาบคอมันบ่มีโอกาสแลนโอ๊ยเฮ้ยเฮ็ดแห้งได้ไหมล่ะเอาแม่นบ่อย่าลุ่ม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 โอ๊ยถึงหูเอ้ยโอ้ยถึงหูเฮ้ยบักนี่มึงบ่เกี่ยวดอกมวยหน่อยนี่ดูมวยหน่อยจะลอยใช่เลยเว้ยอย่าได้กูกัดแท้ได้กูกัดแท้ได้กูเล่นกับเมียกูอยู่นี่บ่ให้เล่นน้ำก็คือบ่ให้เล่นน้ำผู้ใดกัดเถือกลิ้นคือกัดลิ้นเจ้าของวะเฮ้ยอย่าให้กูสูนนะกูรอแต่หน้าตากูบ่ได้ใจดีเด้อมึงแอะโอ้ยสมัครนี่กูหยอกกับเมียกูอืมเมียผู้น่ารักกูกูหยอกกับเมียกูตอนนั้นเฮ้ยบ่แม่นกูกัดลิ้นเจ้าของปะวะบาดบาดอยู่ไสวะลูกเลี้ยงกูลูกน้องกูไปไสวะไปไปมาเบิ่งให้กูดูบาดไปไสวะเอ้ามันหายแล้วบักเด้มาเฮ้ยไหนดูสิเป็นไรยังไม่ไปโอ้มึงอ่ะว่าให้เหรียญน้ำเวลากูเหรียญน้ำกับกัดกูแท้ เวลากูกัดคนก็จะมาว่าแต่กู ว่ากูผิดเขาไม่ต้องไปเล่นน้ำลูกเนาะเขาเล่นกันสองคนมันนี่จะให้เวลาสวีเลยมะสวีกันสองคน เอาไปสู้กันให้หยังเนาะนี่ฮะให้เล่นน้ำพระพี่มาอืมอย่าไปสู้กันไหมล่ะสู้กันกับกัดกัน อืม
ผมผิดอะไรอะครับเออเดี๋ยวก็แค่อยากเล่นด้วยกับพี่ๆอะ
พี่ๆมานะพ่อพ่อโอ้หามเอ้ยฝากกันลืมข้าว มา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 ทีนี้เข้าบ้านมาพอแล้วพอแล้ววิ่งมาเจ้าวิ่งเลย เจ้าวิ่งเลย ไปเข้าบ้านเร็ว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 มาเร็วเร็วสวยมาเร็ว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 มาเร็ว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  เล่นด้วยหน่อยค่ะ ไปไหนแล้วอ่ะ เฮ้ย มันไม่ใช่ที่นะน่ะ